สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในวัน Boxing Day นะ 26 ธันวาคมนะครับ พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็ถือว่าปลายปีแล้ว นะครับ เป็นวัน Boxing Day นะ คือ ในต่างประเทศเนี่ยวันที่ 25 เป็นวันคริสต์มาสเนอะแล้ว 26 เนี่ยก็คือวัน Boxing Day ก็คือวันแกะของขวัญนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะ ก็อย่าลืมนะ ฝากสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe วันนี้ก็มี เรียกได้ว่าอาจจะใช้คำว่าข่าวก็ไม่เชิงนะครับ ใช้คำว่า โหมโรงนะ ก่อนเกมที่เลสเตอร์ซิตี้ 4 ทุ่มคืนนี้เราจะเปิดลังรับการมาเยือนของ สาลิกาดงนิวคาสเซิล นะครับ ทีมดังจากภาคอีสานนะ จากไทยไซด์ นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอนิวคาสเซิลก็ถือว่ามาโหมโรงกันมาจัด11ตัวจริงที่สื่อเขาคาดมา แล้วก็ในมุมมองผมนะครับ รวมถึงอัปเดตแมดดิสันล่าสุดจะได้ลงไหม หรือว่ายังเป็นสำรองหรือยังไง นะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลล่าสุดจะไม่มีผู้เล่นคนไหนบ้าง ที่เอ็ดดี้ฮาวยืนยันออกมาเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวมาเข้าสู่หัวข้อกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าคิดอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญเลย เดี๋ยวมานี่หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาปลุกใจก่อนเกมกัน ผมจะปลุกใจแฟนทุกท่านนี่แหละนะครับ มา แต่ทีนี้ประเด็นแรกก่อนเลย อัปเดตเรื่องของแมดดิสันก่อนนะกัน คือแมดดิสันเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะกับประสบการณ์หลังจากที่เขาได้ไปเข้าแคมป์ทีมชาติอังกฤษ หลังจากที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยตกรอบ 8 แพ้ฝรั่งเศส 2-1 ซึ่งหลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ไปเป็นรองแชมป์ นะครับรองแชมป์โลกนะสำหรับ นักเตะของดิดิเย่เดชองนะครับ ก็พา ทีมฝรั่งเศสเนี่ยเข้ารอบชิงและสุดท้ายไปแพ้จุดโทษอาเจนนะเสมอ 3-3 ในเวลานะครับแมดดิสันบอกว่า ด้วยความรู้สึกจริงๆของผมเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า เสียดายที่เราเนี่ย ไม่ชนะ แต่มันเป็นการเจอกับทีมที่ดีมากๆ good side เลยสำหรับฟรานซ์นะครับ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ ผู้เล่นชุดนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยดีมากๆนะครับ ในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเนี่ย few year นะ ผมหลุดจากทีมชาติอังกฤษนะครับ out of the squad ซึ่งแน่นอนนะครับ ในชุดนี้เนี่ยก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆบ้างที่ผมเนี่ย ไม่เคยรู้จักนะ คือแบบอาจจะรู้จักแต่แบบไม่เคยคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับ quite a young group ก็คือแบบเป็นผู้เล่นดาวรุ่งนะครับสำหรับชุดนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่ผมได้เข้าหาทีมชุดนี้นะครับ ทุกคนทั้งสตาฟทั้งผู้จัดการทีมแกเรตเซาเกตเนี่ย easy group to go into and just to be yourself คืออะไร เข้าหาง่ายและคุณแค่เป็นตัวของตัวเองนะครับ and express yourself คือแบบเหมือนกับว่า พาตัวเองเนี่ยเข้าไปหาพวกเขานะครับ นั่นมันเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ได้เล่นสักนาทีเลยแล้วผมไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าทางด้านของเกเรตเซาเกตเนี่ยโค้ชเนี่ยพยายามจะแบบ build up ก็คือแบบสร้างทีมชุดนี้ขึ้นมานะครับ between the group นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแมดิสันเนี่ยเขาใช้คำว่า forward thinking now คือเขาคิดไปข้างหน้าแล้วสำหรับเจมส์แมดิสันนะครับ และผมหวังว่าผมจะกลับมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถกลับมาทำการแข่งขันกลับมาเตะได้แล้ว I can kick on now นะครับ นี่คือประโยคสุดท้ายที่แมดิสันพูดนั่นหมายความว่าไง คืนนี้ที่เราเจอกับนิวคาสเซิลใน Boxing Day มีโอกาสที่แมดิสันลุ้นลงตัวจริง เจอกับนิวคาสเซิลแมดิสันยังบอกอีกว่าเขาจะพยายามกลับมาทำฟอร์มไม่ดีแล้วกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกสำหรับเจมส์แมดิสันนะครับอันนี้คือประเด็นแรกก่อนเลยนะ ประเด็นที่ 2 สื่อเขายังคาดการณ์นะ11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเขายังคาดการณ์ว่าแมดิสันเจ็บนะครับ จะใช้เดนิสปราตลงมาเล่นแทน รวมถึงกลางรับเนี่ยจะใช้ซูมาเล่ก่อนวินเฟรดเอ็นดีดีนะครับ เนี่ย possible line up predict city line up เนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะแดนนี่วอร์ดหลัง 4 คนทางซ้ายลุคโทมัส ทางขวาเนี่ยเป็นทางด้านของกาซันเย่นะที่ฟอร์มเนี่ยสม่ำเสมอที่สุดสำหรับแบ็คขวาชาวเบลเยียมของเรานะกาซันเย่ได้ลงในฟุตบอลโลกด้วยสำหรับกาซันเย่แต่ไปเอาไปใช้ลงแบ็คซ้ายโรเบโตมาร์ติเนสนะไปใช้ลงแบ็คซ้าย แบ็คขวาใช้ใครครับโทมัสมูนิเยเซนเตอร์2คนแยนแวร์ทองเกนกับทางด้านของอาเดไวเลลเบลเยียมโรเบโตมาร์ติเนสก็ปลิวไปแล้ว ไม่ใช้เวลฟาสไง ใช้เวลฟาสคนหนึ่งแล้วก็ใช้ตัวเก่าประคองก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรช่างมันโรเบโตมาร์ติเนสไปแล้วก็เป็นเซนเตอร์เนี่ยเป็นเขามองว่าเป็นเวลฟาสนะครับกับอามาตี้อามาตี้กำลัง peak นะ peak มาจากทีมชาติกาหน้านะครับ กลาง3คนเขามองว่าไง เขาบอกว่าใช้ทางด้านของซูมาเล่เตเลมัน แล้วก็ดิวส์บรีฮอลซึ่งแนวรุก3คนทางซ้ายบานทางขวาเนี่ยเดนิสปลัตหน้าเป้าเขายังมองว่าเป็นแพสซันดาก้าจะลงก่อนวาร์ดี้นะครับ นี่ก็คือเป็น line up ที่สื่อคาดนะครับ ถ้าสำหรับผมนะ ถ้าแมดิสันไม่ลงนะครับ ผมว่านะ อาจจะเปลี่ยนเป็น คือผมอยากเปลี่ยนเป็น 4-2-3-1 นะครับเหมือนกับชุดที่เจอ MK ดอนเลยนะครับเอาทางด้านของปลาสกับอโยเซ่เปเรสเนี่ยลง นะครับลองดูอีกครั้งว่าเจอนิวคาสเซิลเนี่ย แล้วกลางรับเนี่ยอาจจะใช้ ซูมาเล่กับเตเลมันนะครับซ้ายเป็นบานหน้าเป้าเป็นดาก้าว่าไป นี่กรณีแมดดิสันไม่ลงนะครับ ประมาณนั้นนะ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี้นะ เขามีบอกมาว่า ทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวครับ จะไม่มี5นักเตะนะสำหรับนิวคาสเซิล ที่จะลงสนามเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ได้ นะครับจะไม่มี5นักเตะนะครับมีใครกันบ้างมาเดี๋ยวมาดูกัน นะฮะ เขาบอกว่านี่ไม่มีทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักเอเลียตเอนเดอร์สันแมตต์ลิชชี่เอมิลคราฟพอลดัมเมต5คนนะครับอแลงแซนแม็กซิแมงเนี่ยเกมนี้ก็น่าจะยังไม่พร้อมนะ เช่นเดียวกับอเล็กซานเดอร์อีซัก นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ5คนที่ นิวคาสเซิล น่าจะไม่ได้ใช้ซึ่งตัวผู้เล่นที่คาดเนี่ยไม่มีแม็กซิแมงนะครับ นี่คือว่าไป ฮูสกอร์สื่อ เขาให้เลสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลเสมอกัน1-1แต่ทีนี้ผมฟันธงนะ ผมคิดว่า เลสเตอร์ซิตี้เฉือนได้ 1-0 หรือ 2-1 ประมาณนี้ ซึ่งสถิติอย่างที่ผมให้ดูในไลฟ์ก่อนหน้านี้ก่อนเกมอ่ะ6เกมหลังสุดเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ชนะมากกว่า แล้วก็แต่ละเกมเนี่ยยิงเกิน3ประตูอันนี้ให้ข้อมูลสำหรับคนที่จะลงทุนนะ6เกมที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลเนี่ย ไม้กั้นเนี่ย เกินไม้กั้น2ครึ่งตลอด ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะสุดท้ายผมขออนุญาตปลุกใจหน่อยนะครับก็ วันนี้นะเต็มที่เจอกับนิวคาสเซิล 4 ทุ่มกลับมาจากฟุตบอลโลกนะเล่นที่บ้านเราเต็มที่นะครับ Come on Leicester Come on Leicester Come on Leicester พลังนะครับไปลุย